โดยสบายดีพ no ่อแม่พ hmm. ี่น้องสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะเมื่อนี้มาสอนพี่น้องกับสาวนักเรียนเนาะน้องอ้อยคนงามพี่น้องแล้วก็ไอหลังพี่น้องแต่ว่าไอหลังเนาเรายังเท้าแหงฝั่งนั้นเนาะคนมาสอนลายพี่น้องเมื่อนี้ไอหลังน่ยเป็นเสือดำดำพูดเด้อพี่น้องเพิ่นยังอยู่ฝั่งนั้นเนาะเท้าแหงก็เจ้ามาสอนลายคนพี่น้องเมื่อนี้ขเจ้าห้าก็สอนแล้วเนาะ อหลังเซวแงงมาสอนกับน้องอ้อยและกับน้าสาวอันนี้ก็เจ้ากระส่ตุ่มกุ้งพี่น้องมันหยักมึนเม่อแน่นแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ตอนนี้เป็นเวลาเกือบฮกโมงเลยน้องอ้อยเลยปลาขาวเขียวพี่น้องเคียวงามเนาะอ,อันนี้เป็นน้อง <c ười> มากับน้องอ้อยคนงามวันนี้ มาสอนอยู่น้องหยาพี่น้องันนี้ผมเป็นน้องตัวเองเนาะมาคอสอนอยู่น้องกระจาพี่น้องกระจาว่ากุ้งไล่ไลเนากก็เลยมาสอนน้องเบิ่งตอนนี้กระจาก็เมื่อนเลยพี่น้องไอหลังกันเพิ่นกำลังเอาแหงมาเนาะสอนมานํำได้พี่น้องคนเดียวเรากะเดียวทำมาลุ่นพี่น้องว่าถ้าสีได้จากโตเราสอนคนหลังมาเนาะเดียวไอหลังมอหอดฝั่งละพี่น้องเดียวมาเบิ่งจะกได้จากโตเนาะ เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องนะนอรังสบายดีพ่อแม่พี่น้องกำลังสิเบิ้ลนำแหอันจับมาดูน้องอ้อยให้พี่น้องเบิ้ลดูวก๋ิต้มล้วนขอาวข้าวมากกิต้มล้วนพี่น้องใช้ไอลังโอ้ไหนโมกหนึ่งเอาไอ้ลังลงกับน้องอ้อยก่อนเด้อแต่แต่ก็จะหวานน้องต้องผุนอารายไอลังเดี๋ยวให้จังเลาะไปเนาะ ไอหลังกับน้องอ้อยลงก่อนพี่น้องตอนนี้ตอนนี้ก็เกือบมืดเลยเนาะพี่น้องอันนี้เป็นเขางันพี่น้องนายหยาเดี๋ยวถ้าเบิงบัพิ่ลขึ้นมาเนาะพี่น้องมันยากาศพี่น้อง ไอหลังกบน้องอ่อยย่งพระท่านขึ้นมาเนาะพี่น้องตอนให้เบิงบรรยากาศยาำแรงๆก่อนเนาะพี่น้องตอนนี้น้าสาวขอเป็นมือกล่องแทนไอหลังเด้อพอแม่พี่น้องเดี๋ยวไอหลังเดี๋ยวน้าสาวลงสอนจกให้เพ่นมาเป็นมือกล่องเนาะมาสอนกุ้งกะมันอยากมืดแน่พี่น้องคลิปนี้กะสิมีันสินได้ถ่ายต้นข่ำเนะเาะราวา มาสอนกุ้งต้นมาต้นคํำพี่น้องมันจังถือเนาะขันมาแต่เว้นมันกับบกค่อยถือเนาะพี่น้องก็เลยมาตอนคํำน้องยาวพี่น้องพุดน้อน้องนะตั้งแต่ผมมาพี่น้องตอนเราเายืนสวัสดีอยู่ฝั่งนั้นเลยเนาะตอนนี้เขาก็ย่างเกีียวมาทางนี้เนาะมาหลัดกับมาหลัดน้องหอยกับไอหลัยู่ฟังนี้พี่น้อง ตอนนี้น้องอ้อยก็ไ้หลังก็ได้ช็อตมาอลไรพี่น้องเพิ่นโง่มาทางปุ่เนาะาตอนนี้มือแทงเลยพี่น้องจังได้มาน์โบมาน์โบไอ้หลังคือส่งลอยแค่หลังใส่ไอ้หลังกุ้งเจา้าน่าะจะโตยัง,งเห็นสีขาวๆอยู่เอ้ามันคือบิดคอยเห็นมันอยากบังเนาะ เอาไปหลังถ่ายดูมื่อเนี่ยเสาอยากบังนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องบาดแหลกเนาะบาดแหลกเขียงน้อยเ้าพี่น้องส่วนต้องเสาเอ่อโทรศัพท์โอ้ห้องเสาเองอันนี้โทรศัพท์ไรเครื่องพอแห้งพี่เนาะเดี๋ยวเอาแบบนี้รถเนาะน้องอยเมื่อไรก็เพื่อนเท่านาะโอเคจะเจอลรถน้องอยบอลเนี่ย บาทที่สามที่สี่เลยพี่น้องแต่เมื่อนี้บกค่อยได้เนาะพี่น้องพอก็จาสอนเมื่องก็สองคนเลยเนาะพี่น้องคือจะชิได้พอปวดพี่น้องเมื่อนี้บาทสุดท้ายของเราบาทสุดท้ายจะเป็นนี่แนสิกระบานเลยโอ้โหมีกระปูปนกระปูน้อยแซ่บเอาลบไปยังเนาะอะไรหลังมีปลายอย่านี้ อ๋อปลาหมอพี่น้องปลาเค็งเนาะปลาเค็งขั้นท้ายเป็นยังกับมหาหมอได้พี่น้องหมอน้ำไปไอหลังเอากำลังใิ้มือพี่น้องมือเรียบร้อยแล้วพี่น้องนเาะพี่น้องพี่น้องพี่น้องทางมักขี้หินทางอีหยังพี่น้องเลือดก็คือจะบริลายไปในหนไอ้หลังเนาะโดยเดี๋ยวเมื่อเทียนท่านจอัปเดตให้พี่น้องเมืองอีเทือพี่น้องปโดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเทียนเลยเนาะ นี่ก็เป็นกุ้งที่สมภาสอนมาเนาะโดยพ่อแม่พี่น้องเฮากาขอโทษหลายๆเนะ่ะคลิปนี้เอาก็สิบวันถ่ายตอนกินให้เบอ่งเนอะเฮากาขอจบไว้คลิปไว้เพียงเท่านี้เนะพ่อแม่พี่น้องากาขอฝากกวันไรก็แชร์ช่องไอลังอินดีด้เนเอร์พ่อแม่พี่น้อง